สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับตอนนี้ก็จะมา
ด้วยแล้วตอนนี้ก็จะมา
ไม่มีไม่ได้เล่นเกมนะแต่
ไม่ได้เล่นเกม
จะมาอันนี้
จะมา
เนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมว่าจะเห็นอะไรบางอย่างที่
จะเห็นอะไรบาง
แปลกใหม่ แปลกใหม่ที่เรียกได้ว่าบ้านบ้านนั้นสุข
บ้านบ้านนั้นสุข
โอ้ย เพื่อนเพื่อนไม่มีละเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องต้องต้อง รู้ไหมครับเนี่ยมันไม่โผล่หน้ามาเลยอะดูดิมันได้โผล่หน้ามาเลยเดี๋ยวผม
ได้หัวหน้าเลย
จัดอะไรเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มันโผล่หน้ามา ทำให้โผล่หน้ากูจะเอารูปมันให้มัน นะ เดี๋ยวเร็วโผล่หน้ามาดิ
เร็วโผล่หน้ามาดิ
โผล่หน้าดิสัสแกกูไม่โผล่หน้าถ้าแม่มึงมาเห็นนี่กูไม่รู้ด้วย
แม่มึงไม่เห็นกูไม่รู้ด้วย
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 เนี่ยไอ้รูปเลยเอ้ย ถ้าแม่มึงไม่เห็น แม่มึงเห็นเอ้ยโผล่หน้ามาแล้วโผล่หน้ามาแล้ว เอาเดี๋ยว เนี่ยนี่คือคือความจริง โอ้ บริกูมันน้อย นะ จบมาเชี่ยกูปิดปิดที่ก่อน สัตว์กูปิดนี่แม่งก่อน ปิด มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
มาหนึ่งมาหนึ่ง
โอเคท่านผู้ชมครับก็แค่นี้สำหรับเฮียนี่ครับ ก็ขอตัวลาเพียงมาก่อนนะครับสำหรับเฮียคุยเนี่ยครับช่างแม่งนะ
ช่างแม่ง
นะ โอเคลาก่อยครับ
เวลาก่อยครับ